สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำไส้กรอกมินิค็อกเทลนะคะ อยู่ในชุดอาหารเช้า ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาว ยี่สิบ นิ้ว สองเส้นนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งครึ่ง ให้ได้สี่เส้น ใช้ที่แบ่งริบบิ้นแบ่งเลย นี่ค่ะ วิธีการก็พับครึ่งริบบิ้นค่ะตั้งฐานสี่ เส้นแรกตั้ง เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงนะคะ ได้ฐานสี่ จากนั้นทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้น ด้านบน ทะแยงลงบนซ้ายก็ทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นค่ะ จากนั้นหยิบขึ้นมาสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มือซ้ายประคองไว้นะคะ ขวาแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลง หยิบขึ้นปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมีสี่เส้นเหมือนเดิม ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่สี่เส้น สี่เส้นบนนี้นะคะ ขวาแรกปล่อยลงก่อน ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสามได้ทรงลูกส้มนะคะ ดึงไว้แบบหลวมๆ เดี๋ยวเราจะสานลายขัดกัน ริบบิ้นนี้ใช้สีครีมของตาละคังนะคะ คว่ำค่ะ เราจะสานลายขัดกันนะคะ หยิบเส้นตรงหน้าเราขึ้นมา ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอด เส้นที่หนึ่ง ข้ามหนึ่งแล้วสอดเส้นที่สอง ข้ามไปเรื่อยๆค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปดค่ะ ได้แล้วก็ ดึงปลายริบบิ้น ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญเข้าไปเลย จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้เป็นทรงมินิค็อกเทลไส้กรอกละ จากนั้นนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดสาม นิ้วชี้ซ้ายหนีบไว้ พาดไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม ริบบิ้นเรียงกันนะคะ นับสามทุกครั้งพาดไปเลย พาดไปทั้งหมด ห้าเส้นค่ะ ให้เหลือด้านบน สามเส้น แล้วก็เก็บ เส้นนี้ก็เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดมานะคะ ถัดมาเข้าห่วงเดียวกันค่ะ ออกห่วงถัดไป สุดท้าย เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม ได้แล้วก็เก็บริบบิ้นเลยค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอด ได้แล้วค่ะ